สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา Channel นะคะ มาค่ะเพื่อนๆไปทำงานกันค่ะ ตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่ง ไปทำงานตีห้าค่ะตีสี่ครึ่งค่ะ เข้างานตีห้านะคะ นี้เดินไปค่ะ เพราะว่าที่ทำงานมันใกล้ที่ที่บ้านค่ะ ก็เลยต้องเดินไปค่ะ ขี้เกียจขับรถมา ไปค่ะทำงานกันนี่ค่ะ ชีวิตมาดามค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆพอเรามาถึงนะคะที่ทำงานหรือว่าในห้องที่เราเก็บ รถเข็นที่เราใช้ ทำความสะอาดนะคะ เพื่อนๆก็มาเตรียมเลยค่ะ เราขาดอะไรมั่งนะคะ ขาดผ้าถูพื้นเขาหรือว่าขาดอะไรเราก็เอาใส่รถเข็นเราไว้เลยนะคะ เตรียมไว้เลยตั้งแต่เมื่อวานนะคะของพวกนี้ ผ้าเช็ดโต๊ะผ้า เช็ดห้องน้ำน้ำยานะคะ น้ำยาก็จะใส่ไว้เดี๋ยว ข้างล่างเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วพอเรามาถึงเราก็จะได้ทำงานเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลานะคะ นี่ค่ะ มาถึงก็ดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรนี่ค่ะ มันเป็นแผนของวันวันอะไรเราก็เข้ามาเราก็มาเข็นรถเข็นเราไปเลยนะคะ ถ้ามีที่ดูดฝุ่นเราก็จะไปเอาที่ดูดฝุ่นไปด้วยนะคะ เอารถเข็นไปไว้ที่ห้องก่อนแล้วเราก็ ที่คนทั่วหรือไม่ก็นี่ก่อนแล้วก็เรา เราก็มาเอาเครื่องดูดฝุ่นที่หลังนะคะนั่นค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องที่เก็บอุปกรณ์นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะมีม็อบมีน้ำยามีอะไรทุกอย่างเนี่ยค่ะ ให้เรา ได้เตรียมพร้อมก่อนที่เราจะออกไปทำงานนะคะ พอเราทำงานเสร็จแล้วให้เราเก็บของให้หมดนะคะ มาเตรียมรถเข็นเราไว้สำหรับวันพรุ่งนี้เลยค่ะ การเตรียมรถเข็นนะคะ เพื่อนก็ คือไม่ต้องแบกเอาอะไรไปเยอะค่ะ มันจะดูลุงละลุงลังนะคะ เขาจะให้แบบพอสมควรนะคะ คือวันนี้เราจะมีห้องน้ำกี่ห้องอะไรเรากะเอานะคะ ห้องน้ำนี่ก็ประมาณ สองห้องน้ำเราจะใช้ผ้าหนึ่งผืนนะคะ ก็ประมาณนั้นค่ะ เตรียมไปเลยค่ะ กระดาษที่ชงทิชชู่กระดาษเช็ดมืออะไร เอาไปแค่พอเราใช้นะคะ ไม่ต้องว่าเข็นไปจนล้นท่วมหัวอย่างนั้นไม่ได้นะคะ มันจะดูไม่งามค่ะค่ะประมาณนี้นะคะ ไปค่ะทำงานกัน
เพื่อนๆคะวันนอกบ้านนา Channel นะคะมาค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นาจะสาธิต เอ่อวิธีการดูดฝุ่นนะคะการทำความสะอาดของเรานะคะ ขั้นแรกเราก็ต้องมี เอ่อเครื่องดูดฝุ่นนะคะ สมัยก่อนนะคะ เวลาจะดูดฝุ่นนะคะเหมือนในห้องเฉพาะห้องแบบนี้นะคะ ห้องใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ห้องบ้านห้องรับรองแขกหรูๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องมาถึงเพื่อนๆก็ต้องไปเอาเครื่องดูดฝุ่นมาใช่ไหมคะเครื่องดูดฝุ่นของเราจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อแบบ เก่าๆอะค่ะอันเก่านะคะ มาถึงเราก็ หาที่เสียบปลั๊กนะคะเสียบปลั๊กไฟแล้วก็เอาที่ว่าให้มัน เข้ามาให้กลางห้องที่สุดนะคะมันจะได้นิ่งนะคะแล้ววิธีจับนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะนี่แบบนี้ค่ะ เราก็จะต้องจับแบบนี้นะคะกางขาลงแล้วก็ จะดูดฝุ่นแบบนี้นะคะ ให้ดูดไปข้างหน้าอย่างนี้แล้วให้ถือถือกล้องไว้แบบนี้นะคะก็จะแล้วก็มันจะมีที่เปลี่ยน ลำอยู่นะคะเราก็จะเปลี่ยนได้เวลาเราดูด หาตามซอกไม่ได้นะคะแบบนี้ค่ะนี่ นี่ค่ะให้ถือแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ใช้เท้าเขี่ยอย่างนี้ เพื่อนๆจะไม่เจ็บหลัง เวลาเราเดินแล้วมันก็จะเร็ว สายมันก็จะไม่พันนะ พอเสร็จแล้วเพื่อนๆมันก็ต้อง จับสายมานะคะเพื่อนๆก็ วิธีเก็บสายก็จะต้องทำแบบนี้นะคะ วิธีเพื่อนๆเก็บสายนะคะนี่ค่ะ เราก็จะเก็บแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วมันก็จะไม่พันแล้วก็มันก็จะไม่นี่นะคะเพื่อนๆคอยบิดด้วยนี่ค่ะ ออกมากระสอบเราแบบนี้แล้วก็ เก็บแบบนี้นะคะนี่ ค่ะ เสร็จค่ะ แล้วเราก็ไปเอาที่เก็บนะคะนี่ค่ะเทคนิคง่ายๆนะคะเราก็จะสปา ไม่ปวดหลังแล้วก็ไม่ปวดเอวแล้วก็ไม่ปวดสะโพกเราเพราะเราต้องใช้หลังใช้เอวเราทำงานอีกหลายปีนะคะ
เอาจากที่สะอาดมาก่อนมาถึงที่ไม่สะอาดนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ วิธีเช็ดโต๊ะนะคะต้องทำแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ
นะคะน่าจะบอกวิธีนะคะเรื่อง อ่าเช็ดโต๊ะยังไงให้มันเร็วแล้วก็สะอาดนะคะนี่ค่ะ เราจะใช้ผ้าหมาดๆนะคะพับเป็นสามสี่ด้านอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นราวหน้าต่างนะคะเราก็จะใช้ไม้อย่างนี้ค่ะ ให้ถูให้เพื่อนๆถูนี้นะคะ เอาที่ไม่ถึงนะคะนะคะ วิธีเช็ดโต๊ะนะคะให้เพื่อนๆไล่มาจากหัวเลยค่ะนี่ค่ะ เอาด้านเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับมาดามมือใหม่นะคะ อยากทำงานหาเงินนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องยากค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ให้เพื่อนๆถูอย่างนี้เลยนะคะนี่ หรือเราจะใช้นี่ก็ได้ค่ะปาดเลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ผ้าต้องหมาดเท่านั้นไม่ไม่เปียกค่ะ ชุบน้ำยาให้เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ส่วนมากคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้อ่าคนทัวร์เขาจะไม่ให้เรายุ่งนะคะ เขาจะเก็บของเขาเรียบร้อย ถ้าเขาเก็บแสดงว่าเขาให้เราทำนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าใช้ด้านนี้นี่แล้วเราก็จะกลับด้านอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ผ้าผืนนึงให้ใช้ได้ประมาณ สามสี่ โต๊ะนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะทำได้เร็วมากเลยค่ะ ต่อให้เป็นร้อยโต๊ะนะคะ มีไอ้นี่กับไอ้นี่แค่นั้นเองค่ะ ไปค่ะทำงานกัน
หลังจากที่เราเช็ดโต๊ะเช็ดขอบหน้าต่างอะไรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูถังขยะค่ะ ถังขยะ ต้องเก็บนะคะ ต้องเก็บค่ะ ต้องเก็บทุกครั้ง พอเราเก็บถังขยะทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มดูด ดูดฝุ่น หรือไม่ก็ถูพื้นเป็นอันดับสุดท้ายนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ แต่ว่าก่อนออกจากห้องหรือคอนทัวร์นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องเช็คอีกทีนะคะ เดินมาเช็คค่ะว่า ต้องปิดฟืนปิดไฟอะไรปิดประตูห้องให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ห้องนี้ นายยังไม่ได้ปิดไฟ ปิดไฟก่อนค่ะ Sorry แล้วก็ปิดประตูค่ะ
เช็คให้เสร็จนะคะ นี่ค่ะ ก็ไฟพวกนี้เขาจะอัตโนมัติแล้วก็เดี๋ยวก็จะปิดเองค่ะ ก็เช็คอีกทีนะคะ ทุกครั้งค่ะที่เราทำงานเสร็จแล้วเราก็จะเช็คค่ะว่าปิดประตูห้องอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ คอนทัวร์นะคะ เสร็จค่ะนี่ค่ะ แล้วเราก็เตรียม อุปกรณ์เราไปเก็บที่นะคะ นี่ค่ะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาลงไปไว้ที่ห้องเก็บของนะคะ แล้วก็จะเอาลงลิฟต์ไปเพราะชั้นนี้เป็นชั้นสูงนะคะก็เลยต้องใช้นี่ค่ะ ไปค่ะ